เอาล่ะเดี๋ยวพี่จะรีวิวเนื้อเรื่องเบื้องต้นให้ทุกคนเข้าใจตรงกันอย่างนี้ว่าตัวเอกของเราครับเขารับบทเป็นภารโรงในโรงเรียนชนบทนะครับซึ่งชีวิตเขาก็ค่อนข้างที่จะน่าเบื่อซ้ำซากและจำเจฮะจนกระทั่งเขาได้ไปเจอกับสองสาวที่จะมาเปลี่ยนชีวิตอันน่าเบื่อของเขาให้กลายเป็นชีวิตสุดหฤโหดสุดเบิ่มนะนี่คือเนื้อเรื่องเบื้องต้นละกันโอเคไหมนะครับเป็นเนื้อเรื่องเบื้องต้นซึ่งเนื้อเรื่องหลังจากนี้เนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็นรูทๆไปอารมณ์ประมาณนี้เว้ยในด้านของเนื้อเรื่องนะเรามารีวิวข้อดีข้อเสียกันเลยแล้วกันครับจะได้กระชับฉับไวนะครับนะซึ่งข้อดีนะครับขออนุญาตไล่เรียงอย่างนี้ว่าอย่างแรกเลยครับภาพสวยนะเขาจะมาในสไตล์อนิเมะตัมเปะแบบคลาสสิกส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์เฉพาะตัวที่ผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เจ๋งมากอันนี้ผมขอยกเป็นข้อดีแล้วกันนะครับข้อดีต่อมาเนี่ยก็คือเสียงพากย์นั่นเองครับเกมเขามีเสียงพากย์นะแต่ไม่ใช่ว่าใครมาพากย์ก็จบไม่ใช่นะพากย์ดีด้วยนะประเด็นน่ะคือให้คุณเนี่ยลืมเสียง เอ ไอ กากๆที่คุณเคยเจอมาจากเกมอื่นๆได้เลยเพราะว่าเกมนี้ครับเขาเอานักพากย์ที่แบบว่าอือพากย์ดีอะพากย์จนบางทีแบบผมรู้สึกว่าเชี่ยมึงโดนกระทำชำเราตอนมึงอัดเสียงหรือเปล่านะคือมันขั้นนั้นเลยจริงๆนะครับนะเออข้อดีถัดมาเนี่ยผมมองว่าฉากเซลเขาทำถึงมากๆนะครับเกมนี้นะเรียกได้ว่าเป็นตัวแบกของเกมเลยก็ว่าได้นะครับข้อดีข้อนี้เกมจะให้เราควบคุมอย่างอิสระครับคุณสามารถทำอะไรก็ได้ดังใจของคุณนึกเลยมีหลากหลายท่าทางและแต่ละท่าทางท่วงท่าเนี่ยก็มีแอนิเมชันย่อยเข้าไปอีกมันเลยทำให้ตอนที่เราเสพฉากอย่างว่าเนี่ยมันลื่นไหลมันรู้สึกแบบว่าอืมสุดยอดมันเซลเวอร์อะไรอย่างนี้นะครับแล้วพอคุณถึงจุดที่แบบว่าไม่ไหวแล้วเนี่ยนะให้ให้ให้ไปตีความเอาเองผมหมายถึงอะไรนะไอ้จังหวะที่คุณถึงจุดนั้นเนี่ยนะก็มีให้เลือกอีกว่าคุณจะไม่ไหวแล้วยังไงใครเป็นคนที่ไม่ไหวคุณหรือว่าเขานะแล้วถ้าไม่ไหวแล้วเนี่ยคุณจะแบบไม่ไหวแล้วแล้วปล่อยให้น้องเขาได้พักไหมหรือจะไม่ไหวแล้วแล้วก็ฝืนน้องเขาต่อไปเรื่อยๆอ่านี่เป็นส่วนหนึ่งนะที่ผมหยิบมาพูดนะจริงๆแล้วฉากยังว่าเนี่ยเขาค่อนข้างลึกนะครับแล้วก็มีรายละเอียดที่เยอะมากๆเอาเป็นว่ามันมีหลากหลายอย่างเลยครับที่ผมไม่สามารถพูดได้ใน YouTube นะผมอยากให้ทุกคนนะไปลองเล่นดูนะคุณจะรู้ว่าลูกเล่นของเขาเนี่ยเยอะจริงๆข้อดีต่อมาเนี่ยก็คือเรื่องที่เกมนี้ครับเขาไม่ fix ในด้านของรูปลักษณ์ของสาวๆภายในเกมปกติแล้วเกม Visual Novel เนี่ยอ่ะลืมบอกไปเกมนี้เป็นเกม Visual Novel นะเพื่อนๆนะและปกติเนี่ยเกม Visual Novel เนี่ยเขาไม่ให้คุณแต่งตัวนะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเกม Visual Novel เขาค่อนข้างที่จะใส่ใจในการสร้างตัวละครสร้างสรรค์ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็น character ด้านในก็ดีเป็นดีไซน์ด้านนอกก็ดีเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วนะครับวงเล็บไว้กว้างๆว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ fix รูปร่างหน้าตาของตัวละครในเกม Visual Novel นะครับแต่เกมนี้อนุญาตให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวละครหลักทั้งสามคนที่อยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปเลยกูไม่สนใจอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันก็เป็น ฟีเจอร์ที่ผมว่ามันเจ๋งมันยอดเยี่ยมมาก เพราะว่าตอนแรกผมตั้งใจว่าจะไม่เล่นแล้วเว้ยเพราะอะไร เพราะมันมีตัวละครนึงที่มันค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงเกินไป เพราะผมรู้ว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้เนี่ย กูไม่รอช้าที่จะพุ่งเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนรูปร่างให้เขาเนี่ยดูเหมาะสมมากยิ่งขึ้น ซึ่งผมก็ขออนุญาตหยิบข้อนี้มาเป็นข้อดีที่น่ายกย่องครับผมนะครับข้อดีต่อมาก็คือเกมนี้นอกจากจะมีระบบการแต่งตัวแล้วเนี่ยยังมีระบบการ์ดคล้ายๆกับเกมของค่าย Illusion นะโอ้ยพูดถึง Illusion บ่อยมาก แต่มันมีระบบการ์ดคล้ายกันเลยนะครับอารมณ์ประมาณว่าคุณแต่งตัวไม่สวย คุณทำไงดีอะไปโหลดการ์ดของคนที่เขาแต่งสวยๆมาใส่สิอาแบบนั้นเลยนะครับซึ่งระบบนี้ผมชอบนะ มันช่วยผมอะเอาง่ายๆมันช่วยชีวิตผมเนี่ยมันสบายขึ้นเพราะผมเป็นคนที่แต่งตัวไม่สวยไม่เก่งไม่หล่อเลยนะครับเวลาผมเล่นเกมหาอะไรผมก็จะเล่นแบบ default เลยเพราะว่าขี้เกียจแต่งมันแต่งไม่สวยนะครับปรากฏว่าไอ้ตัวเนี้ยมันก็เข้ามาทำให้ผมรู้สึกแบบ enjoy กับเกมมากยิ่งขึ้นนะและข้อดีถัดมาครับเกมนี้ฮะเราจะได้ ntr ชาวบ้านนะครับนะใช้คำอย่างนี้แล้วกันคุณจะได้คอร์รัปชันนอกจากคอร์รัปชันแล้วเนี่ยคุณก็จะได้ ntr ด้วยนะซึ่งผมชอบฉาก ntr ตรงหน้าต่างมากๆคือซีนนั้นทั้งซีนอะแม่งยังกระหลุดมาจากโดจินสาย ntr เลยเว้ยประเด็นคือเราเป็นคนทำไงเราไม่ได้เป็นคนโดนผมรู้สึกว่าโอ้ยมันทำถึงมากเลยว่ะเพื่อนๆคือมันเซเวอร์ you know แบบนั้นเลยเว้ยโยข้อดีก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครนึกออกก็คอมเมนต์มาในช่องคอมเมนต์ได้เลยหรือถ้าใครรู้สึกว่าพี่โจ๊กหล่อจังเลยวันนี้คอมเมนต์มาเลยครับเก้า สอง แปด สี่ แปด สี่ เก้า สองนะครับขอแบบนี้เลยนะมันจะเป็นกำลังใจให้กับพี่นะน้องๆนะจุ๊บๆมาพูดถึงข้อเสียข้อแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับแม้ว่าฉากฉากนั้นนะครับที่ผมพูดถึงที่เป็นฉาก ntr มันจะทำถึงมากๆเลยแต่ไม่ได้แปลว่าทั้งเกมเขาทำถึงนะครับเนื้อเรื่องหลักๆของเขาผมรู้สึกว่ามันธรรมดามากๆเลยครับคุณสามารถไปหาพล็อตเรื่องสไตล์เนี้ยบนเว็บ N Hentai ได้เลยคุณแบบ search สักนาทีสองนาทีก็น่าจะเจอแล้วสไตล์แบบนี้คือมันทั่วไปไม่น่าจดจำไม่ได้ว้าวซ่าแต่อย่างใดอันนี้ต้องยอมรับกันตรงๆแบบนี้เลยนะครับข้อเสียต่อไปครับคือ gameplay เป็นศูนย์นั่นเองครับไม่มีมินิเกมไม่มี free roam ไม่มีแม้กระทั่ง choice ให้ผู้เล่นได้เลือกตอบด้วยซ้ำนะครับเอาง่ายๆคือถ้าคุณหลุดออกจากฉากเสียวแล้วเนี่ยคุณมีหน้าที่อย่างเดียวคืออ่านอย่างเดียวจริงครับว่าตอนเราอยู่ในฉากเสียวมันมีอะไรให้ทำเยอะมากแต่ถ้ามึงหลุดออกมาเมื่อไหร่อ่านลูกเดียวนี่คือสิ่งที่มึงสามารถทำได้ข้อเสียถัดไปก็คือประเด็นคอร์รัปชันที่ผมบอกไปว่ามันมีประเด็นคอร์รัปชันนะมันมีประเด็น ntr นะอ่ะต้องบอกงี้ก่อนว่าประเด็นคอร์รัปชันนะครับใน route ของน้องริโนะนะย้ำนะใน route ของน้องริโนะเนี่ยผมว่ามันทำให้ดีกว่านี้ได้ความรู้สึกของผมคือนางเอกเขาเนี่ยวอนอยู่แล้วในตัวเว้ยแต่ว่าทำทรงปากแข็งเฉยๆมันให้ความรู้สึกแบบนี้จริงๆนะพอเราไปสะกิดน้องเขานิดๆหน่อยๆเนี่ยน้องเขาก็พร้อมที่จะแบบมาเลยจ้าพี่จ๋าแบบอ้าแขนรับเราอย่างนี้เลยแล้วความรู้สึกคอร์รัปชันตรงเนี้ยมันก็ดูแบบเบาเหมือนตอนเราแบบถ่างดากแล้วตดอะเสียงมันจะฟุดอย่างเงี้ยเลยความคอร์รัปชันมันจะน้อยมากเลยนะครับนะข้อเสียถัดไปนะครับทันทีที่คุณเลือกจีบใครสักคนแล้วเนี่ยคุณไม่สามารถโยกไปจีบคนอื่นหรือไปเดิน route ของคนอื่นได้อีกเลยสิ่งที่คุณทำได้คือการที่แบบสมมติคุณรู้สึกเบื่อแล้วมันอยากจะกลับไปจีบอีกคนนึงจังทำไงดีคุณต้องออกมาหน้าเมนูหลักนะกดออกมาเลย แล้วค่อยกดเข้าไปเลือกว่าคุณจะเดิน route ใครอีกทีหนึ่งซึ่งบอกเลยนะครับว่ามันไม่ลื่นไหลเลยมันเป็นประสบการณ์ที่แบบว่าสกึกสกักมากๆนะครับคืออะไรกูต้องออกมาทำไมไม่ให้แบบเราเลือกเออจีบอยากจีบคนนี้ใช่ไหมโอเคจีบพอหมด chapter ปุ๊บใช่ไหมเราก็กลับมาหน้าตรงมันจะมีหน้า map ใช่ไหมเอ้ยแล้วเราก็เลือกสิว่าเราจะจีบใครต่อแต่นี่มันเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นเขาทำแบบว่าจีบใครก็จีบคนนั้นยิงยาวไปเลยนะครับซึ่งเอาเข้าจริงมันให้ความรู้สึกที่เป็นเส้นตรงเกินไปอ่านี่ต้องพูดอย่างนี้จริงๆครับและข้อเสียสุดท้ายนะครับคือเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยมันน้อยไปในโหมดสร้างตัวนั่นเองครับคือมันน้อยไปจริงๆนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวเกม Summer in Heat ของ Cowboy นะครับหากว่าตรงไหนผมพูดผิดไปยังไงขออภัยด้วยนะสามารถเข้ามาเติมข้อมูลกันได้ในช่องคอมเมนต์นะครับส่วนตัวแล้วผมมองว่าเป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งเลยนะเออเต็มสิบผมให้ เจ็ดจุดห้า นะครับถ้าวันนั้นผมอารมณ์ดีๆหน่อยผมจะให้ แปด นะเออแบบนั้นเลยเอาล่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆครับหากว่าอยากให้ผมรีวิวเกมอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ได้นะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ